คุณผู้ชมครับเรื่องของน้องรุ่งอรุณวันนี้ยังไม่มีใครเจอตัวนะ และดูเหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเพราะเมื่อวานนี้โรงพยาบาลปทุมใช่ไหมไปแจ้งความทั้งน้องรุ่งอรุณแล้วก็พี่เอกภพสายไหมต้องรอดปรากฏว่าพอเมื่อวานเราไปเจอในจ้างของรุ่งอรุณผมไม่เล่าทวนแล้วเนาะเขาก็บอกว่ารุ่งอรุณเนี่ยเคยไปอ้างว่าแม่ตายแล้วก็เหมือนกับจะไปขอเงินแล้วก็สุดท้ายยังไม่ใช้เจ้านายเลยคุณผู้ชมครับล่าสุดญาติรุ่งอรุณนะฮะ ประกาศตัดขาดรุ่งอรุณแล้ว แล้วที่สำคัญคือญาติฝั่งสามีจะขอตรวจ ดี เอ็น เอ เด็กในท้องด้วยเพราะวันนี้ก็ต้องยอมรับก็น่าเห็นใจอะเนาะคือวันนี้เขาท้องจริงนะสามเดือนไม่ใช่ว่าเขาไม่ท้องนะแต่ไอ้เรื่องเก้าเดือนเนี่ยคือเป็นเรื่องไม่จริงซึ่งเขายอมรับแล้วแล้วพอเขาโดนแฉมาเรื่อยๆเนี่ยวันนี้ไม่มีใครเจอรุ่งอรุณเลยนะฮะรุ่งอรุณกับสามีซึ่งก็ยังคิดว่าเมียเนี่ยควรจะท้องตั้งแต่กุมภาหกเจ็ด นั่นก็คือพี่วิทย์ก็ไม่มีใครเจอปรากฏว่าญาติจะขอตรวจ ดี เอ็น เอ เด็กในท้องฮะ เพราะว่าอะไรวันนี้ก็คือทางด้านญาติเนี่ยก็คือเป็นน้องผัวแล้วกันเนี่ยนะฮะบอกว่าเราไปถามบอกบอกน้องน้องเห็นสมุดชมพูของรุ่งอรุณไหมปรากฏน้องสามีบอกหนูเคยเห็นนะรุ่งอรุณเอามาโชว์หนูแต่โชว์ครั้งเดียวแต่ประเด็นก็คือวันนี้หนูยังไม่รู้เลยว่าพี่วิทย์เอ่อพี่วิชาญใช่ไหมวิชาญกับรุ่งอรุณเนี่ยเขาหายไปไหนกัน และที่สำคัญก็คือตอนนี้ก็เข้าใจแหละว่าทางด้านของพี่วิชาญฝั่งสามีเขาก็คงเครียดเพราะเมียเขาเนี่ยณตอนนี้เขาคงตัดกันไม่ขาด เราก็เลยถามญาติญาติฝั่งสามีบอกว่าและสุดท้ายเนี่ยทางญาติญาติจะยังไงจะรับรุ่งอรุณกลับมาเป็นสะใภ้ไหมจะรับหลานในท้องรุ่งอรุณไหมเขาบอกว่าเขายินดีรับถ้าน้องรุ่งอรุณดูอยู่นะญาติสามีเนี่ยยินดีจะรับเด็กในท้องของรุ่งอรุณมาดูแลแต่มีข้อแม้ รุ่งอรุณต้องเอาเด็กในท้องตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าพ่อคือวิชาญ ถ้าไม่ตรวจ ดี เอ็น เอ ญาติฝั่งสามีไม่เอาฮะ